ใจเยาวชน
ขวัญใจเยาวชนครับ
ใช่
ใช่นักแสดงขวัญใจเยาวชนครับ
ครับผมสำหรับตัวผมนะครับมาเป็นตัวแทนนะครับจากรายการรถโรงเรียน School Ranger นะครับผมก็รับรางวัลนะครับองค์กร ต้นแบบพัฒนาสังคมและเยาวชนครับผม
ครับผมเป็นตัวแทนพิถาครับเป็นตัวแทนนายมารับรางวัลครับเป็นบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเยาวชนครับ
อ่า
โอ้เรียกว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ก็ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่ทาง Thailand Master U นะครับเล็งเห็นนะครับผมคุณค่าทางด้านการทำงานหรือว่าตัวอย่างดีๆสำหรับเยาวชนทั้งน้องเจมีไนน์และน้องโฟร์ทนะครับผมรวมถึงบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นผู้ผลักดันนะครับทำให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จอย่างพิธาสถาพรด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วอย่างเจมีไนน์โฟร์ทเนอะปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่ได้รับรางวัลนี้
เป็นปีแรก
เป็นปีแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
อ่ารู้สึกไงบ้างครับคุณเจมีไนน์
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นเกียรติด้วยที่ ได้มารับมอบเป็น หนึ่งในแบบอย่างของเยาวชนตอนแรกก็ไม่คิดว่า เราจะเป็นได้แต่ว่า
เป็นได้
<laughs> ในเมื่อเขามอบหมายแล้ว เราก็จะทำให้ได้ดีที่สุดครับ
ครับจะพัฒนาตัวให้ดีนะครับจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับ
เป็นเด็กดีของมัมหมี่
ใช่ครับผม
ต้องถามก่อนเลยว่าการที่เป็นเยาวชนต้นแบบเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างสำหรับของเราแต่ละคน
สำหรับผมโอ้ยคำถามยากจัง <laughs> เยาวชนต้นแบบอะครับผมคิดว่า ตั้งใจครับตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรครับ จะชอบอะไรจะชอบเรียนจะชอบกีฬาจะชอบงานแสดงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็สุดกับทุกทางอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แค่นั้นแหละผมว่า
เจมีไนน์ครับ
ครับ ก็ทางนั้นไปสุดในทุกทางที่เขาชอบแล้วเราก็เป็นเด็กดีแล้วกันครับเป็นเด็กดีใฝ่เรียนรู้นี่
เป็นที่ดีของสังคม
เป็นเด็กดีของสังคม
ใช่
รักพ่อรักแม่กตัญญูแล้วก็ รักการเรียน
อ่า
รักกิจกรรมของโรงเรียน
ใช่ครับ
ก็ พยายาม ทำดีให้กับสังคมครับขอบคุณครับ
เฉียบ
เชียร์มาเหมือนกัน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ทางพี่อาร์มเหรอคะ
ครับก็ยังไงดีล่ะครับผม
ฝากยังไงถึงน้องๆที่ดี
อ๋อได้ครับผมก็จริงๆแล้วก็ขอฝากรางวัลด้วยนะครับผมสำหรับรางวัล Master Youth นะครับผมก็ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้ผู้ที่ได้รับรางวัลแล้วก็ผู้ได้ที่ได้แบบว่าดูพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับผมก็เห็นถึงความสำคัญของการแบบว่าเป็นเยาวชนที่ดีหรือว่าตั้งใจทำงานให้ออกมาเป็นผลงานที่ดีสู่มวลชนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่เล็งเห็นการทำงานของพวกเรานะครับในสายวงการบันเทิงแล้วก็ นักเรียนนักศึกษาทุกๆคนครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นปีพูดดีจังเลยพี่ครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
เฮเลโอสักหน่อยมา
ครับผม
<laughs> ตัวแทนพี่ถา
ตัวแทนพี่ถา
ตัวแทนพิถาเหรอครับ ยากจังเลยตำแหน่งนี้ ก็ผมว่าจริงพิถาก็ตั้งใจทำผลงานเพราะเราเป็นจริงเป็นค่ายวัยรุ่นเป็นค่ายที่แบบว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ชื่นชอบติดตามโดยเฉพาะติดตามน้องๆเนี่ยครับก็จะเป็นเยาวชนกันหมดอะไรเงี้ยผมว่าพิถาก็ตั้งใจ จะดูแลน้องๆเยาวชนในค่ายเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนภายนอกให้ได้มากที่สุดนะครับผมว่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งรางวัลที่พิถาน่าจะภูมิใจแล้วก็เป็นแรงใจในการทำงานแล้วก็ผลิตผลงานดีๆต่อไปของค่ายครับขอบคุณมากครับ
ดีจริงๆเลย
อยาก
ฉันลอง
อ่ะให้น้องๆฝากค่ะฝากผลงานให้แฟนๆติดตามกันหน่อย
ฝากผลงานครับครับฝากผลงานของพวกเราสองคนด้วยครับรวมถึงพี่ๆใน GMMTV ด้วยครับผมแล้วก็ ของพวกเราสองคนเนี่ยจะมีซีรีส์ Our Sky 2 ครับ ตอนแฟนผมไปหาเกียร์ครับ on ประมาณEP ที่ 5 อะไรอย่างเงี้ยครับฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็
LOL ครับ
LOL ครับ
LOL Fan Fest 2023 ครับ เป็นรวมคอนเสิร์ต 8 คู่ในค่าย GMM ครับ ก็จะเป็นแก๊งที่เล่น Our Sky ด้วยกันนี่แหละ ก็จะมีหลายโชว์ให้ได้ติดตามกันเลยครับ ฝากด้วยครับ แล้วก็แฟนมีตต่างประเทศทั่วไป นี่เดี๋ยวกำลังจะไปญี่ปุ่นแล้ว ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลาย ๆ แฟนมีตที่ต่างประเทศครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
งั้นก็สรุปสุดท้ายเลยนะครับผมรวมๆก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนผลงานของพวกเราศิลปิน GMMTV มาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังทุกๆคนนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ผลักดันทำให้พวกเราเนี่ยได้เป็นต้นแบบแล้วก็ได้รับรางวัลดีๆแบบนี้จาก Thailand Master Youth ครั้งที่ 4 นะครับขอบคุณมากครับผม
โอ้โห
คุณจ้า